ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda นะคะสำหรับคลิปนี้
เรียกว่า สกายวอล์ค
karnda ก็จะพามาเที่ยวค่ะคลิปนี้ก็หยุดทำงานไว้ก่อน
เหนือสุดในสยาม พระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
นะคะ เราจะพามาเที่ยวที่
ดู
วัดพระธาตุดอยเวา อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นเขาเรียกว่าสกายวอล์กนะคะ เหนือสุดยอดแดนสยาม ที่วัดพระธาตุดอยเวาค่ะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายใครที่มาเที่ยวแม่สายนะคะ อย่าลืม ขึ้นมาเที่ยวชมที่วัดพระธาตุดอยเวานะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปเก่านะคะ คลิปเก่าที่แบบว่า ถ่ายตอนที่เขายังทำไม่เสร็จค่ะ ตอนที่เขากำลังเริ่มสร้างยังไม่เสร็จนะคะ สร้างได้ก็พอประมาณแล้วณปัจจุบันณเวลานี้ก็คือสร้างเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่สร้างเสร็จแล้วนี่ยังไม่ได้ไปดูเลยทุกคน นี่ค่ะ สวยงามแล้วก็ น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ เยอะแยะเลย แล้วก็สีสันสวยงามค่ะ อันนี้คือสุดเขตแล้วนะคะ สุดเขตแดนสยามนะคะ ก็คือสุดเขตประเทศไทยค่ะ นี่คือหอระฆังสีม่วงสวยเลยนะคะ พระธาตุดอยเวา ดอยเวานะคะ ก็คำว่าดอยเวาก็มาจากคำว่า เวาเนอะก็คือแมงเวาแมงป่องนะคะ ทุกคน
ครั้ง
ถ้าเป็นคนเหนือเขาจะเรียกแมงเวาเนาะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู แมงเวายักษ์นะคะ นี่แหละ ดอยเวาก็คือดอยแมงเวา น่าจะ
อุ้ยแมงเม่าแมง
มาจากคำว่าแมงเวานะคะ ถ้าเป็นภาษาทางภาคกลางหรือ นี่เขาก็จะเรียกว่าแมงป่องเนาะ มีสวนหย่อมมีน้ำพุนะคะ สวยงามมากๆนี่ขนาดเขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วก็คงจะสวยกว่านี้ เชิญทุกคนแวะมาเที่ยวนะคะ หน้าหนาวปีนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็มาเที่ยวเชียงรายค่ะ มาเที่ยวเชียงราย นี่ค่ะ แมงเวา แมงเวายักษ์ หรือเรียกอีกอย่างก็คือแมงป่องนะคะ แมลงป่อง เหนือสุดยอดแดนสยามนะคะ
นี่นะ
สกายวอล์ก
ไม่สนต้นสนเหรอ
เหนือสุดยอดแดนสยาม วัดพระธาตุดอยเวา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายค่ะ บรรยากาศก็น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมเที่ยวดูค่ะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไร จุดชมวิวนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ
ไปดูฟังนี่
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้น
พูดเป็นฟังผ้าม้านะแม่
ที่ มองเห็นฝั่งพม่าด้วยนะคะ นี่คือจุดชมวิว นู่นทุกคนเห็นที่เห็นไกลๆนะคะ ดอยภูเขาลูกนู้นนะคะ ก็คือเป็นฝั่งพม่าแล้วนะ นี่ที่ซูมให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ตรงนี้เป็นฝั่งพม่าแล้วนะ ที่มือชี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่มือชี้ตรงนี้นะคะ นี่คือสุดเขตแล้วนะคะ สุดเขตประเทศไทยแล้ว และที่มองเห็นไกลๆตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านของฝั่งประเทศพม่านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้ไปดูไปเดินคลิปใหม่แล้วจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนอีก รอดูรอชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ